สวัสดีครับผม Chaiyathat Service นะครับ วันนี้พามาเติมน้ำยาตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นชาร์ปนะชาร์ปนะครับชาร์ปอ่า นะครับเติมน้ำยาตู้เย็นด้วยนะครับ เครื่องชั่งนะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเติมยังไงนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องทำการนะครับแว็กก่อนนะครับ ตอนนี้ผมแว็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อแว็กเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอ่าเข็มเนี่ย เข็มของอ่า manifold gauge นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณลบยี่สิบเก้านิ้วประหลอดนะครับ นะครับ เรามาไล่สายกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนี่ ดูนะครับนี่ นะครับสายก็จะไล่จากอ่า ตู้เย็นนะครับมา มาที่ manifold gauge นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ก็จะไล่นะครับไป นะครับบริเวณนะครับ output ของเครื่องชั่งน้ำยาแอร์นะครับ ส่วน input นะครับ input นี่นะครับ ก็จะไล่สายขึ้นมานะครับ ที่ น้ำยาแอร์นะครับ ส่วนน้ำยาตอนนี้นะครับยังมีอยู่ หนึ่งจุด ห้าเจ็ดสอง กิโลนะครับ โดยประมาณก็วันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ครับ โดยการนี่ครับ เรามาดูรายละเอียดกัน นะนะครับ นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า น้ำยาตัวนี้นะครับ เป็นชนิดสารทำความเย็นนะครับ เอช เอฟ ซี หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ปริมาณสารทำความเย็น เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิน แปดบรรทัดเนี่ยผมจะไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ จะยอมอ่านดูสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าผมก็จะทำการนะครับ เสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยทำงานนะครับ นะครับ เสียบปลั๊กก่อนให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน ครับขั้นตอนต่อไปก็ เราก็มาเติมน้ำยาแอร์กันนะครับ เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ เราก็กดชาร์จนะครับ กดชาร์จ นะครับ เจ็ดสิบห้ากรัมก็คือ ศูนย์ จุด ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไล่อากาศเล็กน้อยนะครับ ที่ manifold gauge ของเราตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำยาเข้าไป นี่ครับคอมเพรสเซอร์มันก็จะดูดน้ำยาเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ข้อดีของการเติมน้ำยาแอร์แบบนี้นะครับ ก็คือจะทำให้การเติมน้ำยาแอร์เนี่ย เท่ากับปริมาณที่บริษัทเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการเติมน้ำยาแบบนี้นะครับ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ Chaiyathat Service สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ